สวัสดีครับ ผมบิวจากช่องบิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation กันนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ skill ของอาชีพ Sorcerer นะครับ ซึ่งอาชีพ Sorcerer เนี่ยก็เป็นอาชีพคลาสสามของอาชีพ sage นั่นเองนะครับ แต่ละ skill จะทำอะไรยังไงได้บ้าง มีหน้าที่บทบาทอะไร เดี๋ยวไว้ไปรับชมกันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำร้านประจำของผม Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ พี ซี มากมายหลากหลายเกม ลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าบอกมาจากช่อง Bewzbewz นะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Ragnarok X Next Generation มีทั้งแบบเติมง่ายเติมเร็วไม่ต้องออกเกมโดยใช้แค่ ยู ไอ ดี และการเติมแบบล็อกอินไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Google Email เติมได้หมดทุกรูปแบบ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ แอด Line ไอ ดี หรือทักแฟนเพจ Facebook ตามลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เติมเร็วทันใจไว้ใจ Stella กันนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ skill กันก่อนเนาะก็ part ที่แล้วเราพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพ โดยใน part ที่แล้วเนี่ยเราก็พูดคุยเกี่ยวกับ skill อาชีพ sage แล้วก็ Scholar นะครับ ซึ่งอาชีพ Sorcerer เนี่ยต้องบอกก่อนว่าวิธีการเล่น มันก็ยังคล้ายๆดั้งเดิมอยู่นะ แต่มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Summon Spirit ที่เพิ่มมานะครับผมเดี๋ยวเรามาย้อนดู skill ก่อนนะว่าอาชีพคลาส sage กับ Sorcerer ผมอัพอะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ Bolt สีธาตุ Fire Bolt Heaven Drive Lightning Bolt Cold Bolt อันนี้ก็ต้องอัพนะครับ ส่วนใครที่อัพ Fire Wall มาเนี่ย ผมแนะนำว่าอาจจะรี skill ออกก่อนเพื่อเอา point skill มาอัพในส่วนของ Sorcerer ก่อนก็ได้นะครับ ถัดมา Free Cast ต้องอัพเต็มเนาะเพราะมันได้ INT แล้วก็ทำให้เราสามารถไล่เวทแบบเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับอ่า Habitual Casting อันนี้ก็ต้องอัพนะครับ อัพห้าเนาะ Radius อัพห้า Bolt Enchantment อ่า skill นี้ขอพูดนิดนึง Bolt Enchantment เป็น skill ที่อัพได้เลยนะ แนะนำอัพเต็ม สิบ ไปเลย ส่วน skill พื้นที่ธาตุแบบเดิมนะครับ พยายามดูว่าเราสามารถไล่ skill เนี่ยได้สูงสุดที่เลเวลเท่าไหร่เนาะ อย่างตัวผมตอนเนี้ยผมเปลี่ยนของลงมา ก็อัพไปที่เลเวลเจ็ดแค่นั้นพอก่อนนะครับ ถ้าเราค่า haste เพิ่มเติมได้มาเนี่ย เราก็สามารถค่อยๆ อัพเพิ่มทีละเวลสองเวลก็ทำได้นะครับ ถัดมา Memorize อัพเต็มนะ Double Casting อัพเต็ม ความรู้ monster อันนี้ก็อัพเต็มนะครับ ต่อมาสลับ เอช พี อันนี้ก็ต้องเต็มเนาะ แล้วก็ Soul Change skill นี้ก็อัพเต็มนะครับ ถัดมานะครับล่างลงมาอีกก็คือความรู้ธาตุอันนี้ต้องอัพเต็มนะห้าเลย ส่วนขยายอาณาเขตเนี่ยแล้วแต่คนแต่ส่วนใหญ่คือจากเท่าที่ผมใช้งานจริงในการที่ไปฟาร์มอะไรพวกนี้มาก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ขยายอาณาเขต แต่ถ้าพอยเหลือก็ค่อยว่ากันเนาะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของ skill ของอาชีพ Sorcerer กันก่อนเลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆรีวิวไปทีละ skill นะครับผม โดยที่รีวิวจะเป็นอย่างนี้ก็คือรีวิวไปทีละ skill แล้วก็ทีละธาตุเลย ว่าแต่ละ skill แต่ละธาตุของ summon ที่เราเรียกออกมาเนี่ยมันจะให้ผลยังไงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ skill Summon Spirit นั่นเองนะครับ Summon Spirit ก็จะเป็น skill หน้าตาคล้ายๆปีศาจอย่างนี้เนาะพอกดไปปุ๊บเราก็จะ Summon Spirit ออกมา ซึ่ง Spirit เนี่ยอย่างที่เรารู้กันมันก็จะมีสี่ธาตุนะครับ มีไฟ น้ำดิน ลมนะครับ ซึ่งการเรียกสปิริตเนี่ย <coughs> มันก็ต้องมีลูกแก้วธาตุถูกไหม ซึ่งลูกแก้วธาตุเนี่ยอาชีพ Sorcerer อาจจะต้องพกหลายธาตุกันหน่อยนะครับ โดยที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือจะเป็น Summon Spirit ไฟนะครับ เห็นไหมเออ ในส่วนของ Summon Spirit ตัวอื่น เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เนาะว่า แต่ละธาตุมีตัวอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ถัดมาเราจะมาเรียนรู้อีก skill หนึ่งก็คือ skill Elemental Action นั่นเองนะครับ skill Elemental Action คืออะไร คือ skill เนี่ยมันจะทำหน้าที่ให้ Summon Spirit ของเราปล่อย skill ออกมานั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยมันเป็นธาตุไฟ เมื่อเรากด Elemental Action ไปตรงพื้นที่ที่เราอยากจะให้ skill ลงเนี่ย มันก็จะเป็น skill Meteor Storm ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน ถ้าเป็นสปิริตธาตุไฟจะปล่อย Meteor Storm Spirit ดินจะปล่อย Gravitation Field Spirit น้ำจะปล่อย Storm Gust Spirit ลมจะปล่อย Lord of Vermilion นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องจำเนาะ ต่อมานะครับ skill Elemental Shield Elemental Shield เนี่ยเป็น skill ที่เมื่อเรากดใช้แล้ว มันจะทำการสละสปิริตของเราทิ้งก็คือเหมือนลบสปิริตของเราทิ้ง แต่สปิริตของเราจะมาสิงอยู่ในสถานะเกราะนั่นเองนะครับ ซึ่งเกราะเนี่ยมันก็จะเป็นขึ้น buff สถานะใหม่ก็คือ Elemental Shield Elemental Shield เนี่ยมันจะเหมือน Safety Wall งงไหมคือปกติ Safety Wall เนี่ยเวลาเราโดนโจมตีมันจะลดไปทีละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งถูกไหมอันนี้เหมือนกันแต่ skill เนี่ย Elemental Shield มันจะป้องกันทั้งการโจมตีระยะใกล้ระยะไกล ยี่สิบ ฮิตเลยนะครับ ถือว่าดีถือว่าดีมาก แล้วสามารถใช้กับปาร์ตี้ได้ด้วย เป็น skill อีก skill หนึ่งที่ใน เค วี เอ็ม น่าจะต้องใช้นะครับ ถัดมาก็คือตาสัญลักษณ์สปิริตนะครับผม ซึ่ง skill ตาสัญลักษณ์สปิริตเนี่ย อย่างที่เราเห็นก็คือมันจะเป็นวงเวทของธาตุแต่ละนั้นๆ ก็จะมีดินน้ำลมไฟ เมื่อเรากด skill ตาสปิริตมาแล้วเนี่ย มันจะออกมาตามธาตุที่เรา summon ออกมานะครับ อย่างเช่นเรา summon ธาตุไฟ ตาสปิริตตรงนี้ก็จะเป็นธาตุไฟ แล้วตาสปิริตนี้ช่วยอะไร ตาสปิริตอันเนี้ยมันจะให้ผลสองอย่าง อย่างแรกคือทำ damage สองคือ heal นะครับ แต่เรามาดูในเรื่องของการทำ damage ก่อน การทำ damage เนี่ย มันจะทำ damage ธาตุไฟออกมานะครับ มันไม่เหมือน Elemental Field นะ Elemental Field คือเมื่อศัตรูตัวใดก็ตาม เมื่อเดินเข้ามาที่ Elemental Field จะได้รับ damage ธาตุไฟ แต่นี้ไม่ใช่ อันเนี้ยมันจะเป็นวงแหวนไฟก็จริง แต่ monster ที่จะโดนต้องเป็นธาตุที่แพ้วงแหวนไฟ นั่นก็คือ monster ธาตุดินนะครับ ถึงจะโดน skill นี้เนาะ อ่า อย่างเช่นถ้าเราเสกออกมาเป็นวงแหวนธาตุน้ำเราก็ต้องหา monster ที่แพ้ธาตุน้ำก็คือธาตุไฟนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ เออ มันก็จะแพ้ธาตุชนะธาตุอะไรกัน คือเวลาเล่นเสกเนี่ยอาจจะต้องจำเรื่องธาตุของ monster หน่อยนะครับ ถัดมาอีก skill หนึ่งที่เราควรที่จะรู้นะครับ ก็คือ skill นี้ Spirit Sympathy Spirit Sympathy เนี่ย มันจะทำให้ตัวของ Sorcerer เองอะ skill แรงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ตามธาตุนะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยผมเสกออกมาก็คือจะเป็น Summon Spirit ไฟถูกไหม เมื่อ summon spirit ไฟตีหนึ่งครั้งอ่ะมันจะได้ buff อันนี้เว้ยมันจะได้ buff Sympathy ทีละหนึ่ง stack สะสมได้สูงสุดก็คือ สิบ stack หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองก็คุณสมบัติอันเนี้ยมันก็จะทำให้ไฟ enchantment ของ sage แรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งเวลรวมเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill เนี่ยเมื่อเราใช้สปิริตธาตุอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้ตัวเราเวทแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คิดง่ายๆเลยคิดตรงๆเลยนะครับมีดินเราก็ดินแรงขึ้นมีน้ำเราก็น้ำแรงขึ้นมีลมเราก็ลมแรงขึ้นมีไฟแล้วก็ไฟแรงขึ้นนะครับต่อมานะครับ skill Spirit Profession skill เนี่ยจะเป็น skill ที่เอาสปิริตมารวมร่างกับเราสปิริตรวมร่างกับเราเนี่ยแต่ละธาตุจะให้ผลเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันเลย อย่างแรกเลยผมขออนุญาตเป็นเป็นสมุดละกันเนาะเพราะสปิริตไฟมันจะขึ้นอยู่กับสมุดเนาะอ่ะอธิบายก่อนคือสปิริตที่มันเหมาะกับสมุดมันจะมีสองตัวนะก็คือไฟกับดินนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนว่าสปิริตไฟมันให้สถานะอะไรอย่างแรกเลยเราต้อง summon spirit ก่อน อย่างที่สองนะครับเราต้องกดรวมร่างกับสปิริตเนาะเดี๋ยวผมเอา skill ออกมาก่อน อ่ะ เมื่อเรากดรวมร่างกับสปิริตแล้ว คุณสมบัติของสปิริตไฟเมื่อรวมร่างมันจะทำให้การโจมตีของเราเป็นโจมตีแบบหมู่นะครับก็คือในระยะสี่เมตรข้างหน้าเราจะโดน skill หมดเลยเนาะเมื่อเราโจมตีธรรมดาก็คือจะโจมตีออกมาในลักษณะหมู่อย่างนี้นะครับพอเข้าใจไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสปิริตไฟนะครับ เออแล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะครับการที่เราใช้สปิริตไฟแล้วจะให้เราโจมตีออกมาทางข้างหน้าได้เนี่ยมันบังคับว่าต้องเป็นสมุดอย่างเดียวนะครับถ้าไม่ใช่สมุดไม่สามารถโจมตีด้านหน้าอย่างนี้ได้นะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะเรียกสปิริตดินออกมาเนาะซึ่งสปิริตดินเนี่ยเมื่อเราเรียกออกมาแล้วมันก็จะเป็นด้วงอย่างนี้อย่างที่เราเห็นนะครับแล้วการรวมร่างของสปิริตดินมันก็มีผลสำหรับสมุดอย่างเดียวนะครับซึ่งสปิริตดินเนี่ยเมื่อเรารวมร่างแล้วเมื่อเราโจมตีมอนมอนจะมีโอกาสที่จะติดสถานะ slow หรือสถานะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับถามว่าดีไหมถ้ามองสำหรับในเรื่องของ เค วี เอ็ม อ่ะมันทำให้ช้าลงเยอะเลยเนาะเพราะคุณสมบัติของการช้าลงเนี่ยมันเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่านความสามารถ skill กันความสามารถของ skill เมื่อรวมร่างกับดินก็คือจะทำให้ได้รับ damage ลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังไม่ผิดเยอะมากๆแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีข้างหน้า Attack Speed ลดลง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Movement Speed ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คือเดินช้าลงแล้วก็ยิงช้าลงแล้วก็ Reduction Damage ที่เราได้รับลงมาถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสปิริตการรวมร่างของธาตุดินเนาะโอเคถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูสปิริตธาตุน้ำกันเนาะซึ่งสปิริตธาตุน้ำเนี่ยเมื่อเรารวมร่างแล้ว มันจะเกิด ตัวของเราอ่ะจะเกิดกระแสน้ำนะครับเมื่อเราเดินไปตรงไหนก็แล้วแต่ monster ก็จะถูกผลักออกจากกระแสน้ำแล้วก็สร้าง damage อย่างนี้เรื่อยๆเนาะคิดง่ายๆ เหมือนเป็นไฟ wall เวอร์ชันที่เราสามารถเดินไถศัตรูได้เออ skill เนี่ยผมเคยเห็นคนใช้ใน เค วี เอ็ม แล้วป่วนมากคือแบบเดินเปิดธาตุน้ำแล้วก็เดินไถไปเลยถือว่าดีนะครับแล้วก็ skill นี้เอาจริงๆผมมองว่ามันเหมาะกับคาถาสองมือนะ เราลองคิดสภาพตอนที่เราลง เค วี เอ็ม เราอาจจะโดนอาชีพฝั่งตรงข้ามพวกแบบ Rune Knight Royal Guard Assassin พ่อค้าอะไรเงี้ยเข้าหาตัวเราก็กด skill รวมร่างกับน้ำแล้วก็ผลักศัตรูออกไปอันนี้ก็ทำได้นะครับ แต่โดยปกติ skill ธาตุน้ำเนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้ฟาร์มเท่าไหร่เลยเพราะเมื่อรวมร่างกับธาตุน้ำแล้วมันผลักมันออกพอผลักมันออกปุ๊บอะเราเคลียร์มอนช้าเว้ยเพราะ skill Elemental Bolt ของเรา มันต้องพยายามให้มอนมันรวมเป็นหมู่ที่สุดแล้วเราก็ลง skill นะครับ skill เนี่ยผมมองว่าใช้งานเก็บเวลอาจจะลำบากนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองสปิริตของธาตุลมกันเนาะซึ่งสปิริตของธาตุลมเนี่ยเราต้องลองกับ monster ทั่วไปนะครับเพราะ monster ในของสนามทดสอบอะ เมื่อมันโจมตีเรามันจะไม่ติดสถานะเนาะมันต้องเป็น monster นอก map อ่ะอย่างแรกเลยคือเมื่อเราเรียก สปิริตธาตุลมออกมาแล้วนะครับให้เรากดรวมร่างเมื่อกดรวมร่างแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสตรงที่ว่าเมื่อศัตรูโจมตีเรามามันจะเกิดไฟฟ้าสะท้อนกลับไปทำ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค ของเรานะครับเห็นไหมอย่างเช่นมอนพวกเนี้ยโจมตีเรามามันก็จะสะท้อนกลับไปอ่ะเขาตีเรามาสองร้อยกว่าแต่สะท้อนกลับไปแสนสามก็ตาม เอ็ม เอ ที เค ของเรานะครับยิ่งเรามีค่า Magic Attack เท่าไหร่มันก็ยิ่งสะท้อนแรงนะครับ ซึ่งโอกาสสะท้อนเนี่ยก็อยู่สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะก็ครึ่งต่อครึ่งอ่ะคิดง่ายๆ อันเนี้ยผมต้องออกมา test ข้างนอกจริงๆเพราะไม่สามารถ test ในสนามได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill เพิ่มเติมของสายสปิริตเนาะก็คือ skill Spirit Control แล้วก็ Spirit Recovery นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพูดคุยเกี่ยวกับ skill Spirit Recovery นิดนึงก่อนอื่นเลยเมื่อเราเรียก summon ออกมาเราจะเห็นหลอด เอช พี ของ summon ก็คือตรงสีแดงๆนี้นะครับซึ่งถ้าหลอดตรงเนี้ยมันลดอ่ะเราสามารถทำการฟื้นฟู เอช พี ให้สปิริตเราได้โดยที่เราต้องใช้ skill Spirit Recovery เนาะเมื่อเราใช้แล้วเนี่ยมันจะเสีย Max เอช พี ของเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก เอ็ม เอ ที เค ไป heal ให้ตัว Spirit นะครับอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ว่าตัวผมเองเนี่ย heal Spirit ให้ทีหนึ่งก็แสนสองเนาะซึ่งสปิริตเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพยายามรักษาชีวิตมันหน่อยเนาะถ้ามันตายอย่างแรกเลยคือเราต้องเสียลูกแก้วธาตุเพื่อเรียกมันใหม่อย่างที่สองคือ cooldown ของ skill Spirit เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการ heal อะไรพวกนี้บ้างแต่ไม่ควรที่จะเอา skill Spirit Recovery นี่ขึ้นมาใช้เลยนะครับเพราะอย่างแรกมันจะทำให้เราเสียจังหวะในการฟาร์มมอนแล้วก็ skill เนี่ยเอาจริงๆในสถานการณ์ตอนฟาร์มมันใช้ยากมากแล้วก็ปกติตอนฟาร์มเนี่ยเท่าที่ผมลองฟาร์มมานะสปิริตเราไม่ค่อยตายหรอกถ้าเรามองในเรื่องของสายฟาร์มจริงๆอาจจะไม่ต้องอัพก็เป็นไปได้นะครับถัดมา skill Spirit Control ก็คือ skill เนี่ยมันจะทำให้ตัวสปิริตของเราอะ เข้าสู่โหมดโจมตีแล้วก็โหมดป้องกันนะครับซึ่งการเข้าสู่โหมดโจมตีแล้วก็ป้องกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเลยแต่ปกติถ้าเราไล่ออกมา ถ้าเราเรียกสปิริตออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในโหมดโจมตีนะครับอย่างเช่นถ้าเรากดไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นโหมดป้องกัน on off อย่างนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะตั้งยังไงแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมแนะนำว่าเปิด auto on ไว้เลยเนาะเพราะยังไง มันก็ต้องโจมตีอยู่แล้วอ่ะเนาะเราเรียกสปิริตออกมาแล้วเราก็อยากจะหวังให้สปิริตของเรามันโจมตีอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบง่ายๆเนาะก็คือ เลือกมอนชนิดมอนมาก่อนนะครับ เลือกอันที่เรา ฟาร์มประจำแล้วกันอ่ะตัวนี้ไทจอยเนาะอ่ะเมื่อเราเรียกสปิริตออกมาแล้วเนี่ย เมื่อเรากด on ปุ๊บ สปิริตก็จะประโจมตีตัว monster นะครับ แต่มันไม่ใช่ว่ามันจะโจมตีเลยเนาะ มันต้องให้เราโจมตีด้วยสปิริตถึงจะโจมตีนะครับ อันนี้พอเข้าใจเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เมื่อเราหยุดโจมตีเนี่ย มันก็ยังจะโจมตีอยู่ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ skill โจมตี สี่ ชนิดของอาชีพ Sorcerer กันเนาะ ก็คือ Diamond Dust Valentine Spear Warmer แล้วก็ Earth Glaive นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ skill ไอ้นี่ก่อนละกัน อ่า Diamond Dust นะครับ ขอเรียกมอนมาก่อนเนาะ skill Diamond Dust เนี่ย อ่ะ skill เป็นรูปร่างหน้าต่างอย่างนี้ครับ เป็นพายุน้ำแข็ง เมื่อเรากดใช้ไปแล้วเนี่ย มันจะทำการระเบิดน้ำแข็งในพื้นที่ข้างหน้าของเรานะครับ ตุ้ม พอระเบิดไปปุ๊บ มันจะทำอะไร หนึ่ง คือสร้าง damage ธาตุน้ำ สอง มีโอกาสติด frost อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าติด frost จะติด สาม วิ ซึ่งจากที่ผมลองใช้มาจริงๆเนี่ย รู้สึกว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าจะอัพจริงๆ อัพเป็นทางผ่านก็พอเนาะ ถัดมา skill Valentine Spear ก็เป็น skill สายฟ้าอันนี้นะครับ เมื่อกดไปแล้วมันก็จะมีโอกาส stun ศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลาการติด stun อยู่ที่ สาม วินะครับ skill เนี่ยมันไม่ใช่เป็น skill ที่แบบกดแล้วเป็นพื้นที่เนาะ มันเป็น skill ล็อกเป้า อันนี้ต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจก่อน เมื่อล็อกเป้าศัตรูแล้วเราสามารถกดใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง skill ก็จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เนาะ นี่เป็นฟ้าผ่าลงมาก็มีโอกาสติด stun ถือว่าดีนะครับ ถัดมา skill Warmer นี่เป็น skill ที่เราพ่นไฟออกจากรอบตัว skill Warmer เนี่ย เราต้องทำความเข้าใจ skill หน่อยหนึ่งเพราะ skill Warmer มองผมมองว่าเป็น skill ที่เอาไว้แก้ debuff ของเราในตอน เค วี เอ็ม ได้ดีอย่างหนึ่งนะ เพราะคือ skill Warmer เนี่ยเมื่อเราใช้แล้วมันจะลบ debuff จากตัวเราเองอะลบทิ้งทั้งหมดเลย แล้วก็เมื่อใช้แล้วจะอยู่ในสถานะ Warmer เจ็ด วินาทีนะครับ สถานะ Warmer ช่วยอะไรหนึ่งคือจะช่วยให้เราไม่ติด freeze แล้วก็ไม่ติด slow ในระยะเวลา เจ็ด วิ ถือว่าดีนะ ถือว่าดี แล้วถัดมาก็คือ skill เนี่ยใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้าง เมื่อเราติดใบ้ติดอะไรแล้วแต่เราสามารถกดใช้ Warmer ได้นะ เออ เนี่ยมันบอกอยู่ skill นี้สามารถปล่อยได้แม้ตนเองจะถูกควบคุมหรือติดใบ้อยู่ก็คือเมื่อติดสถานะอะไรก็แล้วแต่เราสามารถกดใช้ Warmer เพื่อลบล้าง buff ได้เลยนะครับ ถัดมา skill Earth Glaive skill Earth Glaive เนี่ยจะทำ damage ต่อเป้าหมายเป็นธาตุดิน แล้วก็ slow ศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม วินะ skill Earth Glaive ใช้ยังไง มันเป็น skill ประเภทพื้นที่นะครับ ก็คือกดใช้ไปเลยอย่างนี้ กดตุ้ม พอกดตุ้มไปแล้วศัตรูที่โดนก็มีโอกาสลด move speed ลงครึ่งหนึ่ง จริงๆ มันไม่ถึงครึ่งหรอก มันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ skill นี้ อ่ะคร่าวๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน point ที่ต้องอัพเนี่ย ผมแนะนำว่า skill สาย Summon Spirit อะถ้าเป็นสายฟาร์มจริงๆ ต้องอัพก็คือ Summon Elemental Action Elemental Shield Star Spirit Spirit Profession Spirit Sympathy Spirit Control นั้น อันเนี้ยผมแนะนำว่า ถ้าจะอัพอัพไว้หนึ่งก็ได้ หรือจะอัพไว้เต็มเลยก็เป็นไปได้นะครับ อยู่ที่ชอบแบบไหนมากกว่า แล้วก็ skill Spirit Recovery ถ้ามองว่าเราใช้ฟาร์มเดียวอาจจะไม่ต้องอัพนะครับ ส่วน point ที่เหลือเนี่ย Diamond Dust ยังไงก็ต้องอัพ ห้า เพื่อเป็นทางผ่านไปยัง Valentine Spear เนาะ Valentine Spear ก็อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนอัพเต็มก็ได้แต่ส่วนตัวผมอะตอนนี้ point มันเหลือแล้วไงเราก็สามารถอัพเต็มได้ Warmer เหมือนกันอัพไว้แค่เป็นทางผ่านพอ เพื่อไปยัง Earth Glaive นะครับผม Earth Glaive เนี่ยผมรู้สึกว่าผมใช้บ่อยนะเออตั้งแต่ใช้ใช้ฟาร์มมาเนี่ยใช้ Earth Glaive กับ Valentine Spear บ่อยมาก ก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับอาชีพ Sorcerer นะครับว่าเอ้ย skill มันมีอะไรบ้าง แล้วถัดมาผมจะแถมนิดนึงคือในเรื่องของการจัด skill ฟาร์มของอาชีพ Sorcerer นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่า skill ฟาร์มที่ผมใช้จริงๆ มันเป็นยังไงกันบ้าง อย่างแรกเรามาดูที่ skill group กันก่อนนะครับ skill group ของอาชีพ Sorcerer เนี่ยผมจะจัดกรุ๊ปไว้ประมาณนี้เนาะซึ่งแต่ละคนก็สามารถเอาไปแก้ไขเอาไปปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้ แล้วแต่สไตล์ตัวเองที่ถนัดเนาะแต่เท่าที่ผมลองมาผมถนัดอย่างนี้ที่สุดแล้วกรุ๊ปแรกเลยนะครับ เรามาดูกันก็คือ Magic Loss Soul Change สลับ เอช พี นะครับ ถัดมา skill group อันที่ สอง ก็คือจะมี Elemental Action ตา Spirit แล้วก็ Spirit Recovery ซึ่ง Spirit Recovery เนี่ยเราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะแต่คือล่าสุดผมลองใส่แล้วก็รู้สึกไม่ work เท่าไหร่ รู้สึกไม่ใส่ดีกว่า ถัดมานะครับก็คือ Bolt Enchantment กับ Elemental Field นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการจัด skill กันว่าเราจะจัดประมาณไหนเนาะในช่องแรกสุดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราใช้ Bolt ประเภทที่เราใช้บ่อยๆ หรือที่เราใช้ไปชนะธาตุของ monster อย่างอื่นเนาะแต่นี้ผมจะยกตัวอย่างว่าผมเอา skill Lightning Bolt มาใส่แล้วกัน คือในจอของเพื่อนๆที่เห็นตอนนี้อาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่เห็นเพราะคือในกล้องของผมมันบังเนาะเออในรูปตรงกล้องแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกรอบนึง แล้วก็เอา Valentine Spear มาใส่ Earth Glaive มาใส่นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่อง สี่ เนี่ย ส่วนตัวผมจะใช้ skill group หนึ่งก็คือมี Magic Loss สลับ เอช พี แล้วก็ Soul Change เนาะแล้วก็มา skill เบอร์ ห้า นะครับ เบอร์ ห้า ผมจะใช้อย่างนี้ก็คือ Summon Spirit ไว้นี่ แล้วก็ Spirit Profession รวมร่างไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในกลุ่มของ Spirit มันจะมี Spirit Action กับ Star Spirit ก็จะไว้อย่างนี้นะครับ ในส่วนสุดท้ายผมจะเอา skill group ตรงนี้มาใส่ก็คือมี Elemental Bolt แล้วก็ Elemental Field เนาะ ส่วนการตั้งค่า skill เนี่ย อย่างแรกเลยคือผมจะตั้งไว้อย่างนี้ ไอ skill รวมร่างอ่ะ ผมจะไม่ค่อยตั้งไว้เท่าไหร่เนาะ ยกเว้นว่าเราอยากจะแบบรวมร่างในจังหวะนั้นๆจริงๆ เราค่อยกดก็ได้ ส่วนตัวผมอะผมไม่ค่อยรวมร่างเท่าไหร่อย่างที่บอกเนาะ นอกนั้นก็คือจะตั้งประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเราฟาร์มมอนจริงๆ มันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมขอเลือก monster ตัวที่ผมฟาร์มประจำก่อนนะ อ่ะเรามาดูกันใจจอยจะเป็นยังไง เมื่อเรากด auto จริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คืออย่างแรก เขาจะไล่ skill พวกนี้ออกมา แล้วเดี๋ยวเขาจะไล่ Elemental Field ออกมานะครับอ่าตาสปิริตมาแล้ว นี่เมื่อไล่ตรงนี้มาแล้วเห็นไหมมันก็จะเป็นประเภทอย่างนี้นะครับ ในการฟาร์มมอนจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าเราเล่น sor อ่ะเราเล่นหลายกองไม่ได้นะทุกคน เราควรที่จะเล่น monster กองเดียวเนาะ monster กองเดียวเราดูยังไง อย่างแรกเลยคือ เราพยายามหาจุดเกิดของมอนให้ได้ก่อน เมื่อเราหาจุดเกิดของมอนได้แล้ว ให้เราใช้ skill ทับพื้นที่เขาไปเลยนะครับ เมื่อทับไปแล้วอ่ะ มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเมื่อ monster เกิดมาปุ๊บ ถ้าเราครอบคลุมพื้นที่ที่ monster เกิดหมด monster จะวิ่งมาหาเราหมดเลยนะครับ และทำให้เรารวมกลุ่มมอนง่ายมาก แล้วเราก็ skill ลงไปอย่างนี้เรื่อยๆได้เลยนะครับ แค่นี้เองก็เป็นการเรียง skill ของ Sorcerer สายฟาร์มแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ข้อมูลสำหรับคลิปนี้เนาะก็อาจจะยาวหน่อยนะครับทุกคนแต่อยากให้ทุกคนเล่นเป็นจริงๆ แล้วก็อาชีพ Sorcerer เนี่ยเป็นอาชีพที่เอาตรงๆเล่นสนุกมาก แล้วก็ฟาร์มเพลินมากๆนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ส่วนถ้าใครอยากจะพูดคุยเพิ่มเติมนะครับ ก็เชิญที่ Facebook Fanpage ของผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ในส่วนของในคลิปเนี่ย เอาจริงๆ Sorcerer มันก็ยังมี trick อะไรหลายๆอย่างที่น่าจะต้องใช้เวลาค้นหากันอีกสักพักหนึ่งเนาะไว้เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับ ในส่วนของ skill เค วี เอ็ม เนี่ยเดี๋ยวจะลงเป็นคลิปถัดไปเนาะซึ่งผมก็ก็ทำ skill ไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็คงหมดไปจริงๆแล้วแหละเนาะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายไปละ see you later.